อเคครับอันนี้ผมก็จะมาอธิบายใหม่สำหรับคนที่เดยังไม่รู้ที่ถามด้วยครับคือในตอนเราทั้งค่าครับ

<laughs> i'm a man the a better, than uh, better than ah, anybody else me, i'm my hand the steady, i'm and now spreading and getting my name, out. the that, all the, yeah. Yeah, oh, in the ground, nothing, yeah, no budget, from nothing to something, okay, no i to a full plan, i ain't gonna Till I'm at the top, every single track got me feeling awesome. I I <st <större> I'm about to pop started from the bottom. I'm I'm yeah, I'm, I'm, cool I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. i fight to live. <stall> ันนี้แคปหน้าจออออกแล้วก็เข้าไปในแอปเนี่ยครับเขีย่ยแล้วก็เลือกช่องไหนก็ได้เ,เหมมันเ,เลือกช่องีหยมันก็จะเข้าช่องไหน เราจะเกิดเราจะเล่นก็เอาช่วงนี้เอช่นน่วนี้เราไม่ใช่แล้วนี่ก็ริงใช่ไหมกว่าก็ได้นะแต่ผมเอาสมุนเอาแจมปมาให้ดิเาก็เลือกาเพื่แ็ปมา I'll keep you real, let's make a deal Now you want me like you just feel And I'm gonna feel Back to my place at the top of the hill Don't ever regrets, I'm just next She need a fresh up and back in a sec. Look at the legs, don't make me beg Back to the room, I'm just like But you got me feelin' good Yeah, you got me feeling numb Everything you do, I can't seem to get enough You got me feeling good, yeah you got me feelin' good S <S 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 เออถ้าเกิดทุกคนเผลอดันไปแบบลบเจ้าตัวเรื่อนไปอ่ะให้ทุกคนถ้าทุกคนจะเอากลับมาให้กวาดีสองครั้งนะครับแ,นนแล้วก็เพิร์คบัวตักกิงเรากดไ,ไดีหมดเลย โ <Okay. S 2> อเคครับเแบบนี่ยครับแป๊บๆกดประเทศเราก็ได้แต่เจ้าคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้ไอ้มายถึงให้ตัวเชี่อมันใช้กับเกมบางเกมไม่ได้ครับหมายถึงที่ใช้ไม่ได้ก็ตัวเรื่อนเนี่ยตัวเรือนตัวนี้เนี่ยมันใช้กับบางเกมไม่ได้นะครับได้แค่แบบคลิกแล้วก,ก็กดเดินหน้าอะไรอย่างเงี้ยเกมนี้ใช้ได้เก คีไฟดมเกิดไปกนดีสิจังเงือมันก็แค่นี้คนระับโอเคเดีวผมจะการตักข้าวมยจะเล่นให้ดู <c oughs> ไม่ต้องกดให้หนี้หายไปก่อนไหมนะถ้าเกมนมันก็ใช้ไม่ได้ You? <laughs> I have a dream I'll <laughs> some I mistakes but mistakes hey, make you strong morning break it down for a minute i want the crowd i'm going get it you hear me lying man i'm winning. yeah try the shame, what be grinning these ladies know yeah. that i'm sinning and this is just the beginning and i'm closing in the night and not there ain't no point in Give me just sitting i like i can dream big right that's a thing every night i got a dream i've been tied to the scene how i stage here on screen okay this is a dream and I'm

เกมนี้คือผมตัดคาดแบบรุ่นรุ่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ได้มางทีอาจจะไม่ค่อยตรง มันจะต้องชอขนาดบาร์เร็วไม่พอกำเังดีนะมันจะมันก็แค่นี้ครับการตั้งค่าเรื่งมันบาเกมมันก็ใช้โ้นเสื้อเนี่ยไม่ได้แต่เกมนี่มันใช้ได้ครับเกมที่ดูเลยว่าใช้ไม่ได้ที่ผมต้องก็คือ Hot Beauty บบาย เปนใช้ไม่ได้เนียก็ถ้าใครชอบเพลงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามค์ผมด้วยครับนี้ผมก็มาสอนใหม่อีกรอบแล้วนะเออบปงทีทุกคนอาจจะไม่รู้เรียกจับลิตทนิค